สวัสดีค่ะแม่ออบางโอนค่ะ วันนี้นะคะ ได้ส้มตำนะคะแซ่บๆนะคะตำเองเลยนะคะแซ่บๆแล้วก็ผักเก็บที่บ้านเอง ที่ไหนนะผักอะไรนะเนี่ยกระถิน เชฟกระถินกระถินแหละเนาะ สดๆเลยที่บ้านนะคะ ส้มตำก็แซ่บๆเผ็ดๆไม่มีเครื่องอะไรมากนะเท่าที่มี อันนี้มื้อเที่ยงนะคะ กินกับข้าวก็อร่อยนะ บางลวดจนเจอแล้วนะ ไม่ต้องเผ็ดกว่านี้แค่นี้ก็อร่อยแล้ว น้ำปลาร้านัวๆ หมดเด้อจ้าน้ำเจนหกบาทชายเด้อ หกบาทจุกเนื้อแล้วจ้ะ มันกินสองคนค่ะแฟนสองคน แซ่บ ขอบคุณด้วยนี่งานจ้ะ เข้ากัน พริกแห้งนะคะตำพริกแห้ง หลายพริกอยู่นะ มันนัว หมดเลยขอบคุณเนื้อ